สวัสดีค่ะ พยาบาลขวัญนะคะ มาพบกันอีกครั้งสำหรับ EP ที่ 2 เรื่องการเช็ดตัวลดไข้ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนการเช็ดตัวลดไข้ เตรียมสถานที่ให้พร้อม ถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยออก ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดๆ เริ่มเช็ดจากบริเวณใบหน้า และพักไว้บริเวณหน้าผากและซอกคอ ทำซ้ำๆกัน 3-4 ครั้ง ขั้นตอนต่อไป เช็ดบริเวณหน้าอกและลำตัว ทำซ้ำๆกัน 3-4 ครั้ง เช็ดแขนด้านไกลตัว จากปลายแขนเข้าหาต้นแขน โดยเช็ดในลักษณะย้อนรูขุมขน ทำซ้ำๆกัน 3-4 ครั้ง และพักผ้าไว้บริเวณข้อพับแขนและรักแร้ จากนั้นเปลี่ยนมาเช็ดแขนด้านใกล้ตัว โดยเช็ดในลักษณะเดียวกันค่ะ เช็ดขาด้านไกลตัว เริ่มจากปลายขาเข้าหาต้นขา และพักไว้บริเวณใต้เข่าและขาหนีบ ทำซ้ำๆกัน 3-4 ครั้งค่ะ เช็ดขาด้านใกล้ตัว โดยเช็ดในลักษณะเดียวกันค่ะ นอนตะแคงเช็ดบริเวณหลัง โดยเริ่มจากบริเวณก้นกบไปจนถึงต้นคอ ทำซ้ำๆกัน 3-4 ครั้ง เช็ดตัวให้แห้งและสวมเสื้อผ้าให้ผู้ป่วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเช็ดตัวลดไข้ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาล Thonburi Thungsong ขอบคุณค่ะ